Hello everyone. We are study health education for grade one. สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ห่วงใยในทุกวัน อยู่บ้านกักตัว ดูแลมือให้สะอาด อย่าลืมใส่แมส เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียน เรามาฝึก conversation กันก่อนนะคะ Are you ready to practice conversation?
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
Review from last time. อาหารหมายถึงสิ่งที่รับประทานแล้ว ให้ประโยชน์แก่ร่างกายนะคะ วัยเด็ก เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต จึงควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย The topic today is สุขบัญญัติแห่งชาติ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนรู้จักวิธีปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ เพราะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง มีจิตใจแจ่มใส ซึ่งนอกจากส่งผลดีต่อสุขภาพของตนเองแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของครอบครัวและสังคมอีกด้วย มาฝึกทำลับสมองกันนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ Hold pencil ถือดินสอเลยนะคะ Listen carefully Number one ข้อหนึ่ง อาหารมื้อใดสำคัญที่สุด Number one ข้อหนึ่ง อาหารมื้อใดสำคัญที่สุด กอไก่เช้า ขอไข่เย็น เด็กๆเลือกตัวอักษร ข้อที่ถูกลงไปเลยนะคะ Do it now. Are you finished? เฉลยค่ะ เด็กๆว่าอาหารมื้อใดคะที่สำคัญที่สุด อาหารทุกมื้อมีความสำคัญนะคะ แต่สำคัญที่สุดคือมื้อเช้านะคะ คือกอไก่ Next number two ข้อสอง การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติ ร่างกายจะเป็นอย่างไร Number two ข้อสอง การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติ ร่างกายจะเป็นอย่างไร กอไก่เป็นโรค ไข่แข็งแรง Do it now. Are you finished? เฉลยค่ะ เด็กๆว่าถ้าเราปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ร่างกายของเราจะเป็นอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ขอไข่แข็งแรงนะคะ Next number three ข้อสาม การล้างมือมีขั้นตอน Number three ข้อสาม การล้างมือมีกี่ขั้นตอน กอไก่เจ็ดขั้นตอน ขอไข่สิบขั้นตอน Do it now. Are you finished? เสร็จหรือยังคะ เรามาเฉลยกันนะคะ เด็กๆว่ามีกี่ขั้นตอนคะ เก่งมากเลยค่ะ กอไก่เจ็ดขั้นตอนนะคะ Right or wrong? Make hand again everybody. Words to learn คำศัพท์ที่ต้องเรียนรู้ Repeat after me อ่านตามครูเลยนะคะ Look after yourself. Look after yourself. ดูแลตัวเอง Body ร่างกาย Body ร่างกาย Rest พักผ่อน Rest พักผ่อน Food อาหาร Food อาหาร สุขบัญญัติคือข้อกำหนดที่พึงปฏิบัติ เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคมนะคะ สุขบัญญัติข้อหนึ่ง การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เราจะมีวิธีอย่างไรคะเด็กๆที่เราจะรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ดูจากรูปภาพนะคะ การดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เด็กๆควรนำไปปฏิบัตินะคะ เช่น การอาบน้ำ ทุกวันวันละสองครั้ง เพื่อให้ร่างกายสะอาด นอกจากอาบน้ำแล้ว ต้องสระผม สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ตรวจเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ นะและรักษาให้สะอาด อยู่เป็นประจำนะคะ สวมเสื้อผ้าที่สะอาด ทุกครั้ง หลังอาบน้ำเสร็จเราต้องสวมเสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ เช่น อากาศร้อน อากาศหนาว นะคะ นอกจากเสื้อผ้าแล้ว ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เสื้อชั้นใน กางเกงชั้นใน ถุงเท้าและรองเท้า ก็ต้องซักให้สะอาด เมื่อซักเสร็จต้องนำไปตากแดด ให้แห้งสนิท และพับ หรือจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อผ้าต้องซักให้สะอาดและแดด เพื่อ ป้องกันเชื้อโรคและเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะ สุขบัญญัติข้อสอง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง อย่างน้อยวันละสองครั้ง การดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะมีวิธีปฏิบัติ คือการแปรงฟัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง แปรงตอนไหนบ้างคะเด็กๆ ค่ะ ในตอนเช้าและก่อนเข้านอน ใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆแปรงฟันหรือยังคะ การแปรงฟันอย่างถูกวิธี จะทำให้ฟันของเราแข็งแรง นะคะ นอกจากการแปรงฟันแล้ว เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ปลาตัวเล็กๆ เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม ถั่ว อาหารเหล่านี้ เป็นสิ่งที่บำรุงฟันให้แข็งแรงนะคะ นอกจาก แปรงฟันถูกวิธี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ควรพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างน้อยปีละครั้ง ทันตแพทย์ คือผู้รักษา ผู้ที่เป็นโรคหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะในช่องปาก นะคะ หรือเราเรียกว่าหมอที่รักษาฟันนะคะ นี่คือ สุขบัญญัติข้อสองที่เด็กๆควรนำไปปฏิบัตินะคะ สุขบัญญัติข้อสาม ล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร และหลังการขับถ่ายทุกครั้ง นะคะ มือเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะเราควรล้างมือให้สะอาด ในช่วงนี้เป็นช่วง New Normal ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีดูแลก็คือหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ มือเป็นอวัยวะที่ใช้ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ ถ้ามือสกปรก หรือมีเชื้อโรค และเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารรับประทานอาจทำให้เราเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นการล้างมือให้สะอาดจะช่วย เป็นการป้องกันเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับมือได้นะคะเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนตามมือ นะคะ ก่อนและหลัง เข้าห้องน้ำ นะคะเด็กๆก็ควร ล้างมือนะคะการล้างมือก่อนรับประทานอาหารหลังการขับถ่ายหรือทำกิจกรรมต่างๆ เป็นการช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นมือเป็นอวัยวะที่สำคัญที่เราควรดูแลรักษานะคะอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิการล้างมืออย่างถูกวิธีจะมีวิธีแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูจากรูปภาพนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่างๆนะคะการล้างมืออย่างถูกวิธีทำได้โดยราดน้ำให้มือเปียกทั่วทั้งสองข้าง เด็กๆลองชูมือขึ้นมาสิคะ ฟอกสบู่ให้ทั่ว แล้วถูมือตามเจ็ดขั้นตอนประมาณยี่สิบวินาที เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปภาพให้ดูนะคะ เรามาดูรูปภาพ ขั้นตอนการล้างมือแล้วเรามาปฏิบัติพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆขั้นตอนที่หนึ่ง ฝ่ามือถูกันเด็กๆลองทำสิคะเอาฝ่ามือถูกันค่ะ ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้วมือลองสิคะเด็กๆเอาฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้วมือ ขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว นะคะ ขั้นตอนที่สี่ หลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สี่เราจะเอาหลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ ถูหัว ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ นะคะถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือขั้นตอนที่หก ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่หก ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือและขั้นตอนที่เจ็ด ฝ่ามือและนิ้ว ฝ่ามือและนิ้วถูรอบข้อมือ นะคะอันนี้คือเจ็ดขั้นตอนนะคะการล้างมือบ่อยๆเป็นการช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆและโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อีกด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นความสำคัญของมือหรือยังคะ สุขบัญญัติข้อสี่ รับประทานอาหารสุก สะอาด ไม่มีสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะคะวิธีปฏิบัติ เลือกซื้อหรือรับประทานอาหารที่สด สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ ไม่มีสีฉูดฉาด และไม่เป็นอาหารที่ปรุงไว้ค้างคืนหรือมีกลิ่นบูดเน่านะคะอันนี้คือวิธีเลือกซื้ออาหาร นะคะเด็กๆก็ต้องดูสิคะว่า ร้านนี้สะอาดไหม มีที่ปิดมิดชิดไหม นะคะต่อไปการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารที่มีประโยชน์ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ ไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆและอาหารหมักดอง นะคะไม่รับประทานอาหารจุบจิบ เช่นขนมขบเคี้ยวลูกอมหรือช็อกโกแลต การรับประทานอาหารก็ต้องให้เป็นเวลานะคะ ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้ว และไม่ควรดื่มน้ำอัดลมน้ำที่มีประโยชน์ที่สุดคือน้ำเปล่านะคะ ฝึกนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหาร เช่นรับประทานอาหารให้เป็นเวลา รับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อจะได้สารอาหารครบห้าหมู่ ไม่รับประทานเฉพาะอาหารที่ชอบ นะคะและอาหารมื้อที่สำคัญที่สุด คืออาหารเช้า นะคะเพราะจะช่วยบำรุงสมองเราต้องใช้สมองมากมายในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคน ควรรับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ สับเปลี่ยนกันไปนะคะ ไข่ไก่และไข่เป็ดรวมทั้งเนื้อไก่และเนื้อเป็ด ควรปรุงให้ควรปรุงให้สุกอย่างทั่วถึงก่อนนำไปรับประทาน เพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนก และเชื้อโรคอื่นๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ฝากเตือนนะคะ สุขบัญญัติข้อห้า ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท คำว่าสารเสพติด คือสิ่งที่ล้วนมีโทษ และเป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยอาจจะใส่อยู่ในรูปของขนม ลูกอม หรือน้ำหวาน ดังนั้น นักเรียนควรรู้จัก และไม่รู้จักมาชักชวนให้รับประทานขนม นะคะ หากมีคนที่เราไม่รู้จัก นำขนมมาให้เด็กๆหรือชักชวนให้ไปรับประทาน ต้องทดลอง นะคะและรับประทานโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้ติดสารเสพติดได้เพราะฉะนั้น บุคคลที่เราไม่รู้จัก เราจะไม่รับของหรือขนมหรือสิ่งต่างๆจากคนที่เราไม่รู้จักทั้งนั้นเลย เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ นอกจากนี้สารเสพติดที่พบเห็นทั่วไป ก็ยังมีอีกเช่นบุหรี่สุรา ก็เป็นสารเสพติดที่มีโทษ และพิษภัยเช่นกันนะคะเพราะจะทำให้ร่างกายทรุดโทรม เกิดโรคต่างๆเราจึงควรหลีกเลี่ยง และเข้าไปเกี่ยวข้องหรือทดลองเสพ นะคะ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก นะคะเพราะฉะนั้น บุหรี่และสุราเป็นสารเป็นสารเสพติดที่ให้โทษ นะคะบางชนิด ก็มาอยู่ในรูปของสีสันที่สวยงามเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้อง สังเกตและดูให้ดีนะคะไม่รับของจากคนแปลกหน้าหรือที่เราไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราลองมาดูข้อหกสิคะ Look at the picture ดูที่รูปภาพข้อหกนะคะ สุขบัญญัติข้อหก คือการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เราจะมีวิธี ทำอะไรคะที่จะทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติก็คือ รู้จักแบ่งหน้าที่ และช่วยกันทำงานบ้านนะคะ เมื่อเกิดปัญหาควรปรึกษากัน และให้ทุกคนได้มีส่วน แสดงความคิด และการรู้จักยอมรับในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีน้ำใจให้กันเสมอ รู้จักการพูดการให้กำลังใจ รู้จักการขอโทษเมื่อทำผิด และรู้จักการให้อภัยเมื่อคนในครอบครัวทำผิดพลาด ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำนะคะ เช่น รับประทานอาหารร่วมกัน หรือไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดร่วมกัน ถ้ามีโอกาส การไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ช่วยสร้างความรักและความผูกพันนะคะ สิ่งเหล่านี้คือสุขบัญญัติข้อหกนะคะ คือการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น สุขบัญญัติข้อเจ็ด การป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุคืออะไรคะเด็กๆ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ เกิดขึ้นเอง ทำถึงเกิดขึ้น เพราะเราไม่ระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไร ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ครูก็จะมีวิธีป้องกันอุบัติเหตุมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ Look at the picture ดูที่รูปภาพนะคะ เดินและข้ามถนน การเดินและข้ามถนน ควรใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยนะคะ เดินบนทางเท้า และถ้าไม่มีทางเท้า ให้เดินชิดทางด้านขวามือ หรือเดินในทางที่สวนทางกับรถ เพื่อจะได้รถที่แล่นมา ขณะที่เดิน ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นหรือหยอกล้อกัน ในระหว่างเดินข้ามถนน หรือขึ้นลงรถประจำทาง เด็กๆก็ต้องรอให้รถจอดสนิท และไม่โหน บริเวณประตูหรือบันไดรถนะคะ ช่วยดูแลเรื่องการปิดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเตาแก๊สหุงต้มในบ้าน เพื่อป้องกันไฟไหม้นะคะ อันนี้คือวิธีการป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะคะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นสุขบัญญัติข้อแปดนะคะ Look at the picture เด็กๆดูรูปภาพและบอกครูสิคะว่า เขากำลังทำอะไรกัน เก่งมากเลยค่ะ ออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีควรทำนะคะ และต้องระมัดระวังอย่าให้มากเกินไปนะคะ รู้จักเวลาที่เราควรออกกำลังกายนะ ข้อคือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง เราควรเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและวัยนะคะ เมื่อออกกำลังกายแล้ว การตรวจสุขภาพประจำปีก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อมีการตรวจสุขภาพและสร้างภูมิต้านทานโรคประจำปี เด็กๆทุกคนควรให้ความร่วมมือในการตรวจนะคะ และรู้จักการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตนเอง ถ้าพบความผิดปกตินะคะ รีบบอกผู้ปกครอง จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ สุขบัญญัติข้อเก้า Look at the picture ดูที่รูปภาพสิคะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ กำลังนอนหลับพักผ่อนนะคะ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะคะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ คือการพักผ่อนและนอนหลับให้เพียงพอ เพื่อให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะคะ นอกจากการนอนหลับพักผ่อน การจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่อาศัย เช่นการจัดสิ่งของให้เป็นระเบียบก็มีส่วนร่วมนะคะ มีส่วนสำคัญเหมือนกัน รู้จักการให้อภัย และยอมรับข้อบกพร่องของผู้อื่น เมื่อมีปัญหาควรรีบปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครอง หรือครู ทำงานอดิเรก หรือกิจกรรมที่ชอบในเวลาว่างนะคะ สิ่งเหล่านี้คือสุขบัญญัติข้อเก้า คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ คนที่มีจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะ ไม่โกรธง่าย เป็นเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เพิ่มความน่ารัก ทุกคนเห็น ทุกคนก็ชื่นชมว่าเป็นเด็กน่ารักนะคะ สุขบัญญัติข้อสิบ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะคะ Look at the picture ดูที่รูปภาพ เด็กๆลองตอบครูสิคะ เด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กำลังทิ้งขยะค่ะ ทิ้งที่ไหนคะ ทิ้งลงในถังขยะนะคะ การทิ้งขยะลงในถังขยะ ช่วยทำให้บ้านเมืองสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นสุขบัญญัติข้อสิบ คือการมีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เอ๊ะ เราจะมีสำนึกต่อส่วนรวม สร้างสรรค์ต่อสังคม เราจะทำยังไงดีนะ เรามาดูนะคะ การช่วยกันทำให้สังคมน่าอยู่ จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมมีความสุข นะคะ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ในวัยของเด็กๆดังนี้นะคะ คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงในถังขยะทุกครั้ง ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ใช้น้ำและไฟฟ้าในบ้านและโรงเรียนอย่างประหยัด ไม่ทำลายทรัพย์สินของส่วนรวม เอ๊ะ ไม่ทำลายทรัพย์สินของส่วนรวมมีวิธีทำยังไง อยากรู้ไหมคะ คือการไม่ขีดเขียนบริเวณ กำแพง โรงเรียน หรือผนังห้องเรียน หรือโต๊ะเรียนนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นำไปปฏิบัตินะคะ ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านและโรงเรียนให้ร่มรื่น การปลูกต้นไม้เป็นการสร้างบรรยากาศ ให้เรามีความรู้สึกว่าร่มรื่น แล้วก็มีความสุขนะคะ นี่คือการมีสำนึกต่อส่วนรวม และร่วมสร้างสรรค์สังคม ให้น่าอยู่นะคะ จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมมีความสุข มีชีวิตที่ดีนะคะ เมื่อเรียนรู้ครบสิบข้อแล้ว เรามาช่วยกันสรุปและฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ Repeat after me สุขบัญญัติ คือข้อกำหนด ที่ควรปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอ จนเป็นนิสัย เพราะผู้ที่ปฏิบัติ จะมีสุขภาพดี ทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม ส่งผลให้มี สุขภาพ ร่างกาย แข็งแรง มีสมรรถภาพ ในการเรียน และการทำงาน และยังช่วยให้ มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ของทุกปี จึงเป็นวัน สุขบัญญัติ แห่งชาติ มาเรียนรู้เรื่องการใส่สัญลักษณ์กันนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอเตรียมสีเลยนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ สุขบัญญัติคือข้อกำหนดที่ควรปฏิบัติ คำว่าควรปฏิบัติ เป็นใจความสำคัญนะคะ ครูใช้สัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจ เด็กๆวาดรูปหัวใจลงไปเลยค่ะเมื่อปฏิบัติแล้วจะมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดี เป็นสิ่งที่บอกให้เราต้องรู้ ครูใช้สัญลักษณ์ต้นไม้ เด็กๆวาดรูปต้นไม้ลงไปเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นใจความสำคัญ ครูใช้สัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจ เด็กๆวาดรูปหัวใจลงไปเลยนะคะที่มีภูมิต้านทานโรคนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เจ็บป่วยง่าย ก็เป็นสิ่งที่บอกให้เราต้องรู้ เมื่อร่างกายเราแข็งแรง เราก็จะไม่เจ็บป่วยง่าย เด็กๆวาดรูปไม้ลงไปเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เป็นใจความสำคัญ ครูใช้สัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ สนุกไหมคะกับการใส่สัญลักษณ์ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทบทวนใน Live Worksheet เมื่อทำเสร็จแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของครู See you again next time พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ